ไงทุกคน วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้ง Snooker แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Blox Fruit อีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปนาน และในวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนทำอีเวนต์ใหม่นั่นก็คือ Rip Event นั่นเองแบบสอนแบบหมดเปลือกเลยทุกคนเท่าที่ผมรู้อะนะ และก่อนจะไปดูกันเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้กันให้ถึง สองร้อย ไลค์กันด้วยนะ เพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปด้วย โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า เย้ Random Fan Art วันนี้ขอขอบคุณผลงานจากคุณคุราบิกะ ในภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวผมที่กำลังถือดวงดาวสีเขียวอยู่ในมือนั่นเอง และสำหรับใครที่มี fan art เฟี้ยวๆโหดๆอยากจะโชว์เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของผมเลยนะ และสักวันคุณก็อาจจะได้กลายมาเป็นคนที่จะถูกอัญเชิญมาที่แห่งนี้ก็เป็นได้ ในการเริ่มทำ Rift Event เนี่ยทุกคนอย่างแรกก็ให้ทุกคนมองหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า นี่ฮะทุกคน Celestial Member ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยมันแทบจะอยู่ทุกเกาะเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดเป็นเกาะเต่าเนี่ยก็จะอยู่ที่แมนชั่นนะทุกคนในตรงนี้ โดยเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยทุกคนมันแทบจะอยู่ทุกเกาะเลยนะ อย่างเช่นเกาะกลางเกาะปราสาทเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนนี่ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปคุยเลยฮะ มี Celestial Domain อยู่ใกล้ๆ นายจะไปที่นั่นไหม เราก็ตอบเข้าไปนะว่า yes เราจะไปฮะ นี่ทุกคนมันก็จะมีเป็นเนตรโผล่ขึ้นมาแบบนี้ฮะ ทีนี้ทุกคนเราก็จะเข้ามาอยู่ในมิติ Celestial เรียบร้อยทุกคนนี่ สวยงามมากทุกคน คืออีเวนต์รอบนี้ถือว่าทำแบบทำฉากออกมาได้สวยมากทุกคนผมชอบมากเลยนะ ดูสิมันแบบ มันดูแบบอลังการมากทุกคนหูยังสวย เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยผมจะพาทุกคนมารู้จักกับไอเทมที่ชื่อว่า Celestial Token กันก่อนทุกคน ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ทุกคน นี่นะฮะก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเนตรที่แตกออกแบบนี้ทุกคน ซึ่งของรางวัลใน Rift Event ทั้งหมดเนี่ยแทบจะต้องใช้ Celestial Token ทุกอันเลยนะ โดยวิธีการหา Celestial Token เนี่ยก็มีอยู่หลักๆ สาม วิธีนะทุกคน โดยวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้จากการตกปลาในบ่อที่มีเนตรขึ้นมานั่นเอง ตรงปราสาทที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นน้ำสีม่วงๆนะ ก็ให้ทุกคนมองหาตรงที่มันมีคล้ายๆเหมือนเป็นบ่ออะไรผุดขึ้นมาฮะทุกคน พอทุกคนเจอบ่อที่มีเนตรขึ้นมาแบบนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนเอาเบ็ดตกปลาออกมาฮะแล้วก็ ตกปลาเลยฮะทุกคน เร็วๆน้องรีบกินเบ็ดเร็วอ่าสวย ทีนี้ทุกคนก็ตกปลาขึ้นมาเลยฮะ ตกขึ้นมาให้ได้นะฮึบ เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ผมตกปลาได้แล้วนะ ซึ่งปลาที่ตกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะติดสถานะแบบเหมือนมีเนตรนะทุกคน นี่ฮะทุกคน เห็นไหม มันจะมีคล้ายเหมือนมีเนตรนะ ก็ให้ทุกคนตกไปเรื่อยๆนะอ่ะอ้าว เอาเฮ้ยทำไมมันหมดวะ จริงๆมันต้องตกได้ประมาณสามตัวทุกคน แต่ว่าดูเหมือนว่าเพื่อนที่อยู่ในเซิร์ฟวีเนี่ยเขาจะ <laughs> เขาจะตกไปบ้างนะทุกคน มันก็เลยแบบตอนที่ผมมารีวิวให้ดูมันก็เลยตกได้แค่ตัวเดียวนะ หลังจากทุกคนได้ปลาที่ติดสถานะ Celestial มาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนมาตรงต้นไม้นี้ทุกคน ตรงนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่สองตัวฮะ ซึ่งก็ผมจะให้ทุกคนไปที่ เอ็น พี ซี ด้านซ้ายก่อน โดยเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือเจ้านักตกปลา Celestial นั่นเอง ก็ให้ทุกคนคุยกับเขาเลย ฮึบ ทีนี้มันก็จะมีเมนูขึ้นมาฮะ ก็ให้ทุกคนกดไปที่คำว่า Exchange Fish ฮึบ หลังจากนั้นก็กด confirm ฮะ เขาก็จะทำการให้ Celestial Token เรามานะ ซึ่งจำนวนโทเค็นที่ทุกคนจะได้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความหายากของปลาที่ทุกคนตกได้นะ ยิ่งปลาที่ทุกคนตกได้หายากเท่าไหร่เนี่ยโทเค็นที่จะได้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเท่านั้นนะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่สองที่ทุกคนจะได้รับ Celestial Token นะ เห็นไหมมันจะมีเกาะแบบยิบย่อยอยู่นะ ซึ่งไอ้เจ้าเกาะพวกนี้เนี่ยจะมี เอ็น พี ซี เกิดฮะทุกคน นี่ฮะ ก็จะเป็นพวก เอ็น พี ซี พวกนี้นะ ซึ่ง เอ็น พี ซี พวกนี้เนี่ยจะเกิดทุกๆห้านาทีนะ ก็จะเกิดสี่ตัวนะ พอทุกคนเจอ เอ็น พี ซี ปุ๊บเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการฆ่ามาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลากมันมารวมกันก่อนนะทุกคนเพื่อให้มันง่ายต่อการฆ่า คือ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เวลาเราฆ่าเนี่ยเราก็จะได้เจ้า Celestial Token ประมาณสิบอันนะทุกคน ฮึบ ซึ่งหนึ่งเกาะมันมีสี่ตัวหมายความว่าทุกคนเนี่ยจะได้สี่สิบโทเค็นจากหนึ่งเกาะย่อยนะทุกคน พอทุกคนเคลียร์หนึ่งเกาะย่อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคน move ไปที่เกาะต่อไปทุกคน นี่ฮะ ฮึบ ฮึบ นี่ตรงนี้ก็จะมีอีกนะทุกคน จะมีอีกสี่ตัวนะ ก็ให้ทุกคนตีเลยตามระเบียบ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงวิธีสุดท้ายในการตามหาเจ้า Celestial Token กันแล้วทุกคน ซึ่งก็จะเป็นวิธีที่ได้โทเค็นเยอะที่สุด อย่างแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ปราสาทอันนี้ก่อนนะทุกคน ก็ให้เดินตรงไปเลยนะ ฮึบ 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 พอเข้ามาก็จะเห็นสวิตช์ฮะ ก็ให้ทุกคนลองกดดู มันก็จะบอกครับว่าไอ้ประตูนี้เนี่ยมันจะเปิดอีกกี่นาทีนะทุกคน ซึ่งระยะเวลาที่ประตูจะเปิดเนี่ย ประตูนี้เนี่ยจะเปิดตอนที่ เลขมันเป็น สามสิบ ทุกคน อย่างเช่น สิบเอ็ดโมงสามสิบ นาที สิบสองโมงสามสิบ นาที แล้วตอนนี้ทุกคนประตูมันก็สามารถเปิดได้แล้วทุกคนก็พยายามมากดเช็คเช็คดูนะ อุ๊ย นี่ไงทุกคน เพื่อนผมกดแล้ว ก็ให้ทุกคนกดเลยฮะ มันก็จะยกเราขึ้นไปข้างบนทุกคน แล้วก็ นี่ฮะทุกคนเราก็จะมาโผล่ตรงห้องบอสนะ ซึ่งบอสก็จะอยู่ข้างล่างเลยทุกคน เวลาตีเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ผลที่มันโจมตีแบบง่ายๆนะ อย่างเช่นผลพระนะทุกคน แต่เกิดถ้าเกิดว่าใช้ผลอื่นก็ ก็ได้แหละ แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะทุกคน จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็ให้ทุกคนตีกันไปเรื่อยๆฮะ พยายามอย่าตายนะทุกคน ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันมันตายได้หรือเปล่านะ ถ้าเกิดตายแล้วมันจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมผมไม่เคยตายไง ตอนนี้ผมก็ตีมันมาสักพักนะทุกคน เนี่ยทุกคนมันเข้าร่างกันทุกคน ตอนที่มันเข้า phase phase สองอะให้ทุกคนไล่ตีเสาอะทุกคนที่มันที่มันอยู่รอบๆนะ ให้พังให้หมด นี่ฮะเปิดฮาคิสังเกตก็ได้ ก็จะเห็นนะทุกคน เนี่ยพยพยายามตีเสาให้หมดนะ ฮึบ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 จังหวะนี้เนี่ยเราจะทำ damage ใส่ตัวบอสไม่ได้ทุกคนให้เราตีเสาให้ให้พังก่อน และทีนี้บอสจะรับ damage จากเราแรงมากทุกคน ดูดูดู ตอนนี้เนี่ยเลือดมันไหลเป็นน้ำไปทุกคนจากตอนแรกที่เราตีกันแทบไม่เข้านะ แต่พอเสามันแตกปุ๊บ เนี่ยทุกคน มันมันขี้แตกครับทุกคน หลังจากที่ทุกคนตีบอสเสร็จเนี่ยก็ให้ทุกคนสังเกตเห็นนะ ก็ให้ทุกคนสังเกตเห็นข้างบนไหม มันจะเขียนว่า Celestial Search Event starting in สี่สิบเก้า วิ คือหลังจากนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์พิเศษทุกคนนั่นก็คืออีเวนต์คูณสองนั่นเอง ตอนนี้อีเวนต์ก็นับถอยหลังมาใกล้จะมานะทุกคน พออีเวนต์มาเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูนะ มันจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ฮึบ เนี่ยทุกคนมันจะมีบ่อเกิดเต็มเลยฮะทุกคนก็แล้วแต่ทุกคนจะตกปลาก็ได้หรือว่าจะไปตีมอนก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนตกปลาแล้วเอาปลาไปขายเนี่ยปลามันก็จะได้ราคาคูณสองนะหรือว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไปตีมอนเนี่ยมอนมันก็จะ drop โทเค็นคูณสองนะทุกคนเป็นไงสุดยอดปะผมก็แนะนำว่าทุกคนให้ในสามนาทีแห่งการคูณสองเนี่ยแนะนำว่าให้ทุกคนพยายามฟาร์มให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้นะเพื่อแบบเราจะได้แบบได้โทเค็นสูงสุดไงทุกคนลองสังเกตดูนะคือเจ้าบ่อเนตรเนี่ยมันจะเกิดเต็ม map เลยนะทุกคนคือแบบไม่ต้องแย่งกันอะคือทุกคนตกบ่อนี้บ่อนี้หายก็ไปตกบ่ออื่นได้นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนตกปลาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทุกคนรีบไปแลกของก่อนที่เวลาจะหมดนะเพื่อที่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้คูณสองอะอุ๊ยแต่ดูเหมือนว่าผมจะทำเวลามาค่อนข้างพอดีทุกคนฮึบ นี่ทุกคนผมตกปลาในสามนาทีเนี่ยผมได้โทเค็นมาสามร้อยนะและสำหรับโทเค็นที่ทุกคนได้มาเนี่ยก็ให้ทุกคนกลับมาตรงจุดขายปลานะซึ่งก็คือตรงจุดที่เป็นต้นไม้ติดเชื้อตรงนี้นะรอบนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนไปดูที่ด้านขวานะซึ่งก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่ใช่ฮะทุกคนชื่อของมันนั่นก็คือ Celestial Gacha นั่นเองใช่ครับทุกคนมันคือ เอ็น พี ซี กาชานั่นเองก็ให้ทุกคนคุยกับเขาเลยนะฮึบ เขาก็จะบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถสุ่มได้สิบครั้งทุกๆสองชั่วโมงนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีการสุ่มอยู่สิบครั้งนะพอทุกคนกดคุยเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นของรางวัลฮะซึ่งก็จะมีทั้งสีฮาคิแล้วก็มีแบบเป็นของแต่งฮะซึ่งของรางวัลที่ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเนี่ยนั่นก็คือเจ้าหมวกอันนี้ฮะทุกคนแล้วก็สีฮาคิฮะส่วนไอ้พวกผลปีศาจเนี่ยเราไปหาสุ่มตามที่สุ่มปกติก็ได้ทุกคน แล้วก็นี่ฮะทุกคนผ้าคลุมนี้ด้วยแล้วก็เจ้าผลเพนนี้ ก็หลักๆที่ผมอยากให้ทุกคนเก็บก็ประมาณนี้ทุกคนมันเป็นของ limited นะก็อยากให้ทุกคนเก็บนั่นเองต่อไปก็จะเป็นของ limited อย่างสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนเก็บนะนั่นก็คือเจ้าเบ็ดตกปลา Celestial นั่นเองซึ่งเจ้าเบ็ดตกปลา Celestial เนี่ยก็จะเป็นเจ้าเบ็ดตกปลาเนี่ยทุกคนเห็นไหม ที่เขาถืออยู่ทุกคนเนี่ยเบ็ดตกปลาเนตรนะซึ่งวิธีการได้เบ็ดตกปลา Celestial เนี่ยก็ง่ายๆทุกคนเพียงแค่ทุกคนตกปลาในบ่อเนตรฮะทุกคนให้ได้หนึ่งร้อยตัวทุกคนใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดตกปลาในบ่อเนตรที่มันตกได้ครั้งละประมาณ สองสาม ตัวเนี่ยให้ครบหนึ่งร้อยตัวทุกคน คือมันเยอะมากทุกคนมันมันค่อนข้างเยอะเลยซึ่งทุกคนสามารถดูจำนวนปลาที่ทุกคนตกได้จากตรงนี้ทุกคนให้กดไปที่คำว่า rod นะ ฮึบ มันก็จะบอกจำนวนปลาที่เคยตกไปได้นะซึ่งผมตกไปได้แล้วสี่สิบเก้าตัวนะคือคือยังไม่ครบหนึ่งร้อยเลยอะซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนตกปลาครบหนึ่งร้อยตัวแล้วเนี่ยมันก็จะบอกให้ทุกคนเนี่ยเอา shell rod มาให้มันนะซึ่งพอทุกคนเอา shell rod ไปให้มันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน shell rod ของทุกคนให้กลายเป็น shell rod ติด Celestial ฮะซึ่งผมเนี่ยยังไม่มีเจ้าเบ็ดอันนี้นะซึ่งก็ขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าผมไม่สามารถเอามารีวิวให้ทุกคนดูได้นะว่ามันต่างจากเบ็ด shell rod ปกติยังไงสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนได้ของ limited ทุกชิ้นที่อยู่ใน Rip Event นะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
心体頭みなぎってゆくな中背中に今羽が生えたならば暗闇からさらば、 Hey 飛び立ってゆく彼方、 Hey。